พลอยดูสิ อืม
บอกให้ยายเลย ไม่ต้องมาหูหูหูหรอกเป่าให้ยายเลยปากเนี่ย เนี่ย เหยียบเป่าเลยหนูมาเหยียบตรงเนี้ย ทำยังไงไหนขอโทษดีๆสิ ไหน
ไม่
ไม่เหรอไม่ก็ไปถอยออก ไปถ้าไม่อ่ะ ไปเลยไปไกลๆเลยใครมาไม่ยาย
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลยมันไม่ได้หรอก
อืม
รักยายไหม
ไม่รัก
ไม่รักก็ไปไกลๆไม่รักยายก็ไปไกลๆเลยเลยไปเลยไปเลย
อาจารย์
เอาบอกไม่รักยายก็ไปสิ รักยายไหม รักยายเยอะไหม รักมากไหม
มาก
จะพูดยังข้างล่างมัน โอ๊ยไม่เอาอย่าทำยาย ใครอย่านะไม่ต้องเป็นกบ โอ๊ยไม่ได้เฮ็ดลีหรอก ตายตายตาย ตายกูตาย อย่านะไม่เอาไปให้ตาเล่ไปตาเล่อยู่ไหน
ไปไปดูตาเล่ข้างนอกสิ
ตาเล่ช่วยด้วย
ตาเล่มายังเร็วไปดูตาเล่เร็ว
ตาเล่ช่วยด้วย
ไปเร็วแล้วพี่พลอย พี่พลอยไปหาตาเล่ตาเล่ไปเรียกตาเล่
เฮ้ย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 
เห็นไหมเห็นตาเล่ไหม ตาเล่อยู่กับตาฝน
ไปหาตาเล่ไปข้างนอกไป
ไป ไปช่วยตาเล่ทำงานไป
ไปดูตาเล่ไป
ไปขี่รถเร็วไปขี่รถกันเร็ว
อะไร มาทำอะไร
ไปขี่รถกับตาเล่เร็ว
นี่แหละเบิ้งซูเปอร์แมนโอ้ย ถ้าเขาดูอะไรเขาจะทำอย่างนั้นแหละ
ไปดูตาเล่เร็ว ไปเร็ว
ตาเล่อยี่หนอกบ่
อยู่
ปิดปิดปิดปนี้ปิดปิดซูเปอร์แมน
เอาเลี้ยงไหมแหมไหมขอเอาเลี้ยงไหมจ้ะ
เอาเลี้ยงเต้นเลี้ยงหนังไอ้เขาคนนั้นก็เต้นน้ำคุณ
เปิดไปไหม เอื้อนทุ่งทุ่งทุ่งอ่ะนะ นี่มันยังไง
ลาบาลาไอ้ยังวะ
เออหนังสิก็ได้
ตาเล่ตาเตียนตายแล้ว
เดือดแตนตาแล้ว
ป้านางอย่ามามาเหยียบแหม่ซื้อมันหนักหนักแหม่พ้อยแหม่
เอ้ยบนมาเบาเด้อ
เฮ็ดกันยังว่าใครอยู่เด้
เอาควายหนักเด้อแน่นเด้อ
ตาเล่ตายแล้วแตนตายแล้ว
ขันขันห้องทำทายเขียนทำไง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาจากไหนมาชกเราเนี่ยไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอานะเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงห้ามทำนะ เคไหม เคไหม
โอเคจ้า
อ่า ห้ามทำเราเป็นผู้หญิง ลันแมบ ลันแมบ
ผมอยู่
ลันแมบแมบ
ผมยกปากออกแน่
ปักปักปัก ปัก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  เฮ้ยมันจะขาดเถอะ จังหวะได้สด
คันแขว
จังหวะได้สด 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 ขันแขว
ไม่แจมมัน
จ๋า รักยายแตนไหม
ไม่แจ
รักมากไหมลูก
มา
หนูก็รักยายโอ้ยายก็รักหนูเหมือนกันเอารักกันกอดกันได้ไหม โอ้ย อู้ขันแก้วเหรอ ขันแก้วเหรอ รักยายน้อยไหม
อะไรร้อย
เอ๊ะรู้ว่าจีเจ้าซื้อหน่อย
อืมจับ
รักยายนางไหม
ไปงาน
รักรักตาฝนไหม
รักผม
รักตาเล่ไหม
เราจะได้ขันหา
ข้างนอกเหรอตาเล่อยู่ข้างนอกเหรอ
ได้
รักรักทวดหนูไหม
ไป
โอ้โห
โอ้ ทวดหนูไม่ออกมาหาหนูเลย ทวดหนูอะ
ไม่
ร้องไห้เลยเนาะทวดหนูอยู่ข้างในบ้านน่ะ หนูหนูไปหาติ๊กตอกไหม
ที่จะ
หนูรักยายแมวไหม
ไม่ได้ไป
ไม่รักยายแมว
น้ำเพชรค่ะ
โอ้ยน้องเพชรมาแล้วเหรอ น้องเพชรจะทำขาแล้วมันนี่อ่ะโอ้โหเอาศอกใส่ด้วย
ปากคือเก่งแต่ยกขาคือ
โอ้โหศอกใครโอ้โห โอ้โหโอ้โหขาใหญ่กว่าพวกเธออีก ไม่เอานะไม่เอานะ
ขอบคุณดาวร้อยสิบเจ็ดดวงค่ะ
โอ้โอ้
เห็นตูดยายไหมฮะ
โอ้
ตูดไหม
ว่าเป็นเป็นอะไรนวดที่แบบว่า เส้นกลับมากแน่นอนวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเอาหมอนมาให้มันคล้องมันเอาศอกให้อีก
เออ เออยามาใส่อีกแล้วโอ้ยหมอ หมอไงหมอ
ไม่กลัวเลย
เอาสูงกว่านี้เหรอ ไปล็อกศอกใส่ขายายหน่อย